สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องนิกกี้จะมาทำอะไรคะ
ปีโป้วุ้น
ปีโป้วุ้น วุ้นปีโป้นั่นเองนะคะน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะ
คือจาน
จานไว้ใส่ปีโป้วุ้นของเรา วุ้นปีโป้
น
มีนม
ม
แล้วก็มี
มีปีโป้
ปีโป้ และอันนี้คือ
น้ำ
น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมหวานๆ และอันนี้ก็คืออะไรคะ
ผม
ไม่ใช่ อันนี้คือกิ๊บ
กิ๊บ
กิ๊บ เดี๋ยวแม่จะบอกว่าเราจะเอากิ๊บมาทำอะไร กิ๊บติดผมเนี่ย เราจะเอามาทำอะไร อ่ะ แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย นี่คืออะไร
ปลา
อันนี้คือผงวุ้น
พอวุ้น
ใช่ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะทำวุ้นปีโป้ในวันนี้นะคะน้องๆ
แม่เก็บปีโป้
นี่นะคะน้องๆ เดี๋ยวแม่จะแกะถุงปีโป้แล้วนะ
ที่หลักก็
เออ นี่ นิกกี้เอาสีอะไร
ที่อาทิเด้
เอาสีแดงนะน้องนิกกี้แกะได้ไหม ดูน้องนิกกี้แกะให้เพื่อนดูสิ แกะได้ปะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เก็บไม่ได้
โอ้แกะ แกะไม่ได้ มันแกะยากใช่ไหมคะ โอ้น้องนิกกี้เก่งมากเลยน้องๆ
เก็บได้แล้ว
น้องนิกกี้แกะได้แล้ว โอ้โห กินไปเลย น้องนิกกี้กินไปเลย โอ้โห โห น้องนิกกี้นิ้วมือแข็งแรงนะเนี่ย นิ้วมือแข็งแรงนะ แกะปีโป้ได้
เรามาดูหน้า
น้องนิกกี้แกะปีโป้สีม่วงกันนะคะน้องๆ
เราเก็บมันได้
แกะไม่ได้หรอ อึดยัง อึด อึด โอ้ มันแกะยากนี่ เดี๋ยวแม่จะสอนน้องนิกกี้แกะปีโป้ด้วยวิธีใช้กิ๊บดำติดผมแกะ โอเคป่ะ วิธีนี้นะคะน้องๆ เป็นวิธีที่เขากำลังฮิตตอนนี้เลยนะ ที่เขาจะมาโชว์แกะปีโป้ด้วยกิ๊บดำนะ นี่ แม่จะลองใช้กิ๊บดำแกะปีโป้นะ ใช้กิ๊บดำสองตัวนะคะน้องๆ นี่ เอากิ๊บออกมาสองตัว แล้วก็นำปีโป้ขึ้นมา ใช้กิ๊บดำเสียบไปตรงปลายปีโป้อย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็ ใช้อีกตัวหนึ่งสอดเข้าไปตรงนี้ ใช้อีกตัวหนึ่งสอดเข้าไปตรงนี้นะ อืม สอดเข้าไป ตืบตืบตืบนี่ แล้วเขาก็จะทำการ หมุนกิ๊บ นี่ หมุน ทำการหมุนกิ๊บอย่างนี้ อุ้ย มันได้จริงๆนะน้องๆดูสิ เห็นไหม เนี่ยเขาทำการหมุนกิ๊บ หมุนหมุนหมุนกิ๊บ ให้ฝาปีโป้เปิด เฮ้ย ทำได้จริงๆด้วยอ่ะ นี่ไง โอ้ย ออกอย่าง ได้เลยอะน้องนิกกี้ นี่เห็นไหมเปลือกมันติดออกมากับกิ๊บแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองอีกอันดีไหม ลองอีกอันหนึ่งดีนะมาเดี๋ยวแม่จะแกะสีม่วงน้องนิกกี้อยากกินสีม่วงแล้วก็เอากิ๊บเสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนี่เสียบเข้าไปแล้วก็
หนูจะกินสี
หมุน
สีแดงเอามาใส่อันนี้
หมุนหมุนหมุน หมุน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 โอ้ว้าวออกง่ายดายมากเลยน้องๆนี่เราไม่ต้องใช้ปากกัดแล้วนี่ เราใช้กิ๊บดึงก็ออกแล้วไป เปลือกแล้วก็เอาไปทิ้ง มาน้องๆเดี๋ยวแม่จะมาปอกให้เห็นกันชัดๆอีกทีนึงเราจะเสียบกิ๊บเข้าไปตรงนี้นะนี่เสียบกิ๊บเข้าไปแล้วเราก็จะใช้ด้ามตรงนี้นะ หมุนหมุนหมุน หมุนเลยหมุนเลยนี่เห็นไหม โอ้ว้าวหมุนหมุนหมุนกิ๊บออกไปเลย
เก๊
โอ้ โอ้โห ง่ายมากเลยนะคะน้องๆนี่เห็นไหมออกแล้วต่อไปจะมาทำสีขาวนะรสลิ้นจี่ เสียบเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวหมุน หมุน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  ว้าว เฮ้ยมันได้จริงๆนะน้องๆโอ้ my god เห็นไหม ออกง่ายดายมากเลยนะคะเนี่ยนี่อ่าน้องนิกกี้เอาไป
ไม่ค่อยกินเท
อ่าเทลงไปนิกกี้เทลงไป
ที่บีบ
จ้าบีบลงไปเลยครับ เออ นี่นะคะน้องๆแม่กับน้องนิกกี้ก็แกะปีโป้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะเยอะๆแบบนี้เลยใส่ในจานและเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือการทำวุ้นนะคะเดี๋ยวอันเนี้ยขั้นตอนนี้นะคะน้องๆทำเองไม่ได้นะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเพราะว่าต้องทำกับความร้อนนะ ต่อไป เราจะใส่น้ำเชื่อมนะคะนี่แม่ใช้เป็นตัวนี้เลยน้ำเชื่อมหล่อฮังก๊วยนะคะน้องๆ แม่ก็จะเปิดไฟเบาๆพอนะเพราะว่าถ้าเปิดไฟแรงเดี๋ยวน้ำนมเราไหม้นะคะพอ น้ำนมเราเริ่มร้อนนะคะน้องๆเดี๋ยวแม่จะใส่ผงวุ้นลงไปช้อนหนึ่งนะ อ่ะ ขนาดนี้นะคะกำลังดีแล้วแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในปีโป้ที่อยู่ในจานที่เราแกะไว้นี่มาแล้วนะวุ้นที่แม่เอาไป อุ่นมานะคะเทใส่ลงไปใน ชามที่มีปีโป้เราอยู่เลย เทลงไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะรอให้วุ้นเย็นลงแล้วก็ค่อยเอาเข้าตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวให้เด้งดึงดังเย็นๆอีกทีนึงนะ
ว้าวพูดถึงมาก
ว้าวน้องนิกกี้บอกวุ้นสวยมากน่ากินไหมคะ
น่ากิน
อยากกินยัง
แบบกี้ครับ
โอ้รอแป๊บนึงนะคะให้วุ้นเรามันเย็นก่อนนะลูกนะ นี่น้องๆระหว่างที่เรารอวุ้นเย็นนะเดี๋ยวเราจะมากินปีโป้กันกับน้องนิกกี้ นี่ใช้วิธีเปิดด้วยกิ๊บ
หนูจะเอาสีแดงกีให้หมด
นี่ไงนี่ไงคุณแม่เอาสีแดงให้สีแดงปอกได้แล้ว เห็นไหมง่ายมากเลยเราไม่ต้องเสียเวลาใช้มือดึงใช้ปากกัดเลยนะน้องๆนี่อ่ะไป
ขอบคุณครับ
ครับผม แม่เอาสีอะไร
สี สีเทา
สีขาว
ขาวไม่ใช่สีเทาสีขาว
นี่
สีขาวไว้ สีขาวไว้
อืม
ขาวไว้ ขาวไว้
อร่อยทุกสีเลย มาค่ะน้องๆ เรามาดูวุ้นเราสิ ว้าว วุ้นเราน่าจะเย็นแล้วนะน่าจะเซ็ตตัวเด้งดึงๆแล้วนะ นี่ โอเคใช้ได้แล้วเดี๋ยวยกออกไปเลยดีกว่าให้น้องนิกกี้ หั่นวุ้นให้นะคะไป นี่น้องนิกกี้วุ้น วุ้นปีโป้มาแล้วเดี๋ยวเรามาเทลงใส่ใน ถาดอันนี้กันดีกว่า ดูซิว่าจะเป็นยังไงอ่ะน้องนิกกี้ทำหนึ่งสองสามปุ๊บ โอ้ไหนยกขึ้นสิยกขึ้นสิ
อ่ะขึ้นไม่ได้
ได้ไหมยกขึ้นได้ไหม อ้าวทำไงดีล่ะยกขึ้นไม่ได้ ออกมายังกี้เอามีดไปหั่นหั่นเป็นหรือเปล่าหั่นสวยๆนะอ่าแม่จับมือแม่จับมือนี่ ต้องหั่นแบบนี้ นี่ว้าวอ่ะแล้วก็หั่นทางนี้ หั่นเดี๋ยวเราจะแบ่งไปให้ยายนึกกินด้วยนะคะน้องๆเราต้องหั่นสวยๆนะ นี่อืม ชิบ อ่ะแล้วตัดแค่นี้ก่อนแล้วเราก็ตักขึ้นมา อ่าแล้วก็ตักขึ้นมาเหมือนเค้กเลยว้าย พุดพุดโอ้ ใส่จานนี่คือ ได้แล้วชิ้นหนึ่งเค้กวุ้นของเราเอาน้องนิกกี้ลองชิมเลยค่ะ โอ้โหมันต้องอร่อยมากแน่เลยนะเนี่ย อือ โอ้โห เป็นยังไงคะ อร่อยอ่ะเดี๋ยวแม่ตักไปแบ่งให้ยายนึกกินอันใหญ่ๆเลยดีไหมนี่ ให้ยายนึกอันใหญ่ๆเลยนี่อ่ะ
สี สี
เอาสีไหน
สีแดงสี
นี่เอาสีแดงอ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้สีแดง ไปให้ยายนึกคำใหญ่ๆเลยเนาะ ปื๊ด ปื๊ด อ่ะแล้วก็ช้อนเข้าไป โอ้ว้าวโอ้ โอ้ ของยายนึกใหญ่มากเลย ว้าวนี่ของยายนึก
แค่ว่าอะไรหนู
อ่ะเดี๋ยวนิกเดี๋ยวน้องนิกกี้จะเอาวุ้นไปให้ยายนึกกินก่อนนะเพื่อนๆอืม
ไอ้กลัว กลัว กลัว กลัว
บอกยายนึกสิ นิกกี้เอาอะไรมาให้
โอ้ย ขอบใจจ้า
เอาป้อนป้อนยายหน่อย
อาหยอ
อร่อย <laughs> นี่น้องๆที่เหลือทั้งหมดนี้ แม่กินไม่หมดหรอกนะคนเดียวอ่ะเดี๋ยวที่เหลือในถาดนี้เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นเดี๋ยวแม่กินอันนี้ดีกว่า โอ้โห อืม อืมหวานหวานกำลังดี อร่อยปีโป้ด้วยนะ อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กำลังใจน้องนิกกี้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
NickyNan Channel